ในช่วงเทศกาลปีใหม่ นับตั้งแต่วันนี้นับตั้งแต่วันนี้จนถึงไล่ไปเรื่อยๆเลย นะครับ อาจารย์แจกปฏิทินตอนนี้ปฏิทินเหลืออยู่ประมาณห้าร้อยฉบับห้าร้อยแผ่น ปฏิทินประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิมพ์ทั้งหมด หนึ่งพัน ใบ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าฉบับใครมาก็แจกใครมาก็แจกนะฮะนี่สวยงาม เห็นไหมครับปฏิทินของอาจารย์ ตรงกลางจะเป็นอะไรท้าวเวสสุวรรณปางเศรษฐีหรือก็เรียกว่า พระมหาเศรษฐีชัมพลเป็นท้าวเวสสุวรรณปางเศรษฐีนั่งสบายสบาย แล้วอีกสี่องค์จะเป็นท้าวเวสสุวรรณสี่ปางคืออะไรปางหน้าสีขาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย สีเขียวเกี่ยวกับความร่มเย็นเป็นสุข สีแดงเงินทองโชคลาภอำนาจวาสนาบารมี หน้าสีทอง เสน่ห์เมตตาแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ ปฏิทินอาจารย์แจกฟรีสามารถมาขอรับฟรีได้เลยที่บ้านของอาจารย์ นะครับยังมีอยู่ห้าร้อยฉบับนะมารับฟรีได้แต่ ถ้าคุณผู้ชม หรือคนที่ติดตามดูอาจารย์ทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์สด ไม่สามารถมาได้อยู่ต่างจังหวัดขี้เกียจมา ก็สั่งซื้อกับอาจารย์ใบละหนึ่งร้อยบาทสั่งซื้อขั้นต่ำห้าฉบับ คิดค่าส่งหนึ่งร้อยก็จะมีของแถมในกล่องด้วยลองไปดูใน เฟซบุ๊ก สิว่าเขาแท็กมาหาอาจารย์ว่าอาจารย์แถมของให้เยอะแยะเลยอีดอกนี่เขาหน้าใหญ่ใจใหญ่